นี่เอา โอ้ยบ่ถือดอก โอ้ นั่นน่ะมันต้องแบบนี้
ฝันน้องฝัน
ถัดจาก
น้องฝันดู
บ้านกอกออกมา
น้ำท่วม
น้ำล้นฝั่งถนนออกมากับบ่หลายปานใดดอก
น้ำท่วมรถเรา ไม่สีไปอยู่บอก มานอนเลยไม่ให้ดูน้ำท่วมเฉย
อ๋อตรงนี้ของที่ลงไปยิงปลาตัวนี้เนี่ยฝั่งขวามือเนี่ย ข้างหน้าน่าจะเป็น โรงเรียนบ้านกอก เป็นแนวดินมา ปก
พยายามชิดขวาตลอด
ข้างทางไว้ บ่ให้น้ำไหลแห้ง
โอ้ข้างหน้ามีรถ โอ้โหข้าวอะไรเนาะ เอ้ย ล้างรถให้กู โอ้มอเตอร์ไซค์มาได้ <laughs> อยากอายมอเตอร์ไซค์เด้อ โอ้ชิดขวา โรงเรียนบ้านก็เอ้ยน้ำท่วมโรงเรียนเลย
ปลาลอยลองแรงๆอยู่
ไปตีไปรถข้างหลัง
โอ้ ปลาลอยเต็มเลย นี่ครับ ถือถุงไปใส่เอาเลยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าสงสัยสิบ่มีถุง <laughs> หลายๆ
มีหลายเจ้า
โถ่คุณน่ะ
ไปตีตัวข้างหลังติด
<laughs> ครับ ขึ้นดีวะ อ๋อ นี่แหละครับ สะพานข้ามน้ำชีครับหมองนี้ น้ำก็ประมาณ โอ้ จะเย็นดีแท้ล่ะ <laughs>
ชอบใจ
อันนี้มันขึ้นหรือมันลดลงครับ
ถามเพิ่นย้อนบ้านนี้เพิ่นว่ามันซ้ำเก่าไว้
ซ้ำเก่าบ่อ๋อ ขึ้นพักบ่ อ๋อ ฮะ เจ้า ไปคือกันครับยังเมื่อคืนก็ยิ่งอยู่ ก็ได้เดี่ยอยู่ ก็สวายได้เท่าสวายล่ะ ยังเมื่อคืนยิ่งอยู่หม่องสะพานซี่ ฟากไก่สะพานกุดกวางขึ้นไป ครับแมนมันมีไฟบ่คันนะขึ้นมานี่เห็นชัดๆเลยล่ะ เออขึ้นซ่าพร้อมได้ยังเมื่อคืน ขึ้นมาจะรู้ก็มีไหมขึ้นแบบลอยท่วนน้ำซื่อๆก็มีไหม ว่าเขาก็เห็นตั้งแต่ไอ้แนวไฟมันส่องมันก็ขาวจนพูนแล้วเนาะแนวไฟมันถือ นี่เอา ถึงได้ตัวนี้ นั่นน่ะ <laughs> โอ้ ไปของซื้อได้ล่ะ เออ โอ้ตัว โอ้สาย โอ้สายขาดซะเนาะ
จับไว้หันละจับไว้พ่ออยู่
โอ้สายขาดแล้วเนาะบัดนี้
มันจับมันขาดนะยากมันหลุดไป ไปอยู่ไหม พอให้มันต้มเยอะไหมน้ำมันจีลาไปเอง มันจีลาไปเอง มันจีลาไปเอง นี่ซ้ำเอายิงซ้ำเอาปืนยิงซ้ำอุ้ยมันถือว่าได้ซ้ำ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 กัน ทะลุเอาอีกนั่นละ
ปลายัง
เอาวานนี่มันสิย่านวานนี่มันซอยกันตอนนี้ตัว นั่นละมึงจะไปใส่
ปลาดู ปลาโดห้าม
ปลาบึกปลาช่วย
นี่ปลา
หนึ่งตัวครับ
เห็นกันซ้ำเลยยับนั่นซอยกันเลยมานำกันมันไม่ได้ย่านปลา
หนึ่งตัวครับผมตัวแรกครับ
เก่งมากเก่งมาก
ครับ
เฮ้ยระวังเฮียงระวังเฮียง
ย่ำไว้ดอกนึง ขึ้นมาสองตัวเมื่อกี้ เจ้า
นั่นเห็นว่า
เอ้าเป็นยังไง โอ้ ไม่มีเสียงหรอ ปลานิ่นครับปลานิ่น ปลานิ่น เรื่องลอยน้ำมากคุณ โอ้ปลาตะเพียนตัวน่ะ ตะเพียนครับตะเพียน จับเข้ามา นี่ลงน้ำก่อน อย่าเฝ้าลงอย่าเฝ้าลงโอ้ย ตะเพียนครับตะเพียน ขึ้นมาไหมฮะขึ้นมาไหม สองตัวครับตะเพียนสองตัว ลูกทะลุพันตัวปลาไปเลย <laughs> นี่แหละครับความแห้ง เอ้า เฮ้ยเป็นยังไงล่ะ คือสันหลังขาดครับ ลูกทะลุผ่านไป อ่ะ ยาวต่อครับยาวต่อไปเนี่ยหมานบ่ครับ <laughs> โอ้ นั่นน่ะโอ้ สองเลยบ่
มาตั้งหลักเลยบึ้มขึ้น ตั้งหลักเลย
โอ้ ไปใส่ไปใส่ สิไปใส่ตรงนี้นะ ขึ้นมามันติขาด ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ ญาติเข้าไปใต้สะพานเด้อนี่นะ
งอแล้วดูดอกเจ้า ถึงอย่างคืองอว่าปลาดิ้น
เออมันดิ้นมันพลิกไหม ขับปล่อยจักหน่อยสิได้อยู่ได้เมื่อกี้นี่ มันบ่สอดไหม เอ้ย แม่นแม่นแม่นครับ <laughs> ลูกงอเมื่อกี้นี่นะ นั่นน่ะมันต้องแบบนี้ โอ้ กลับขึ้นไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง เป็นตัวครับเป็นตัว นี่ครับ เฮ้ย มาสองตัวครับเมื่อกี้เลย จังที่ยังค่อยว่าถือครับ นี่ สุดยอดครับสุดยอด มาแบบนี้ถึงจะเรียกว่าถูกครับ สุดยอด นะครับบรรยากาศ ปานสวายครับ สวายบิ๊กไบค์เหรอมั้ง โอ้มาเป็นคู่เลย ฮะ ดูเหลียวเห็นอยู่ไกลๆก็ยังเป็นตัวโคโลอยู่ <laughs> เออ ขอจักบาทดู ไกลซะละ เอาไหมเอาไหมขึ้นไหมไกลก็สิยิง แต่เหลียวเห็นอยู่ไกลๆสิกระตูเฮ็ดโคโลอยู่เด้ สิบ่ได้ติดเทีละสองลูกคุณว่าขึ้นเทีละสองลูกก็ยิงออกความกันรถ <laughs> จะสิถือไง โอ้ย <laughs> ยับหาปลา ยับหาปลายับไปยับมาอยู่นี่ โอ้ย บ่ถือ รู้แล้วบัดนี้ต้องเพลียลงไตอีกผมเห็นหอดลูกแล่นออกไป เห็นลูกแล่นไปทั้งใน หัวมัน ไต่จักหน่อย ยิ่งไก่พร้อมเนาะ ถึงเด้อยิ่งอยู่ไกลนะ ไอ้เนี่ยมันบ่ได้ใส่ลูกยากไหม ใส่ปุ๊บแล้วก็ขึ้นซ้ายยิ่งได้รถ
ผ่านถูกลม งานมันจะตกไม่ได้
เออสูบบุญยังโอ้ยลืมเข้าลำรถบัดนี้
ลำเลย
แต่ว่ายันสิมาเกี่ยวอีกแล้วล่ะ <laughs> ไอ้เห็มผมไอ้ข้างหลังนี่ผมเฮ็ดไว้แหลมมาได้นี่ถ้ามันซักมองนี่ซักเขานี่ออกง่ายกันเนี่ย เอ้า <laughs> ขาวแบบออกไปเยอะ เร็วเว้ย
เดี๋ยว ยิ่งมันยิ่งขึ้นอยู่ประมาณนี้แหละ
<laughs>
โดนนี่มีตัวขึ้นซ่าบัดนี้ย่ำตัวขึ้นซ่าบัดนี้มันบ่ห่างปืน นี่รถนี่แต่เขา
นี่กำลังขึ้นปืนเสียดิ
แม่น นี่ว่าใส่สายเดียวนี่ว่าสั้นก็เลยใส่สองสาย ซ่า ว่ามันขึ้นเร็วปาดวิ่งของได้เลย
ยิงระยะนี่มันไอ้สายเดี่ยวมันก็เร็วอยู่ครับระยะนี่ ไม่ได้ยิงไกลดอก
สายเดียวกับแม่
อัน โอ้มันลงซ่าๆไหมตัวนี้ไหม
ตัวนี้เตี้ยดอกนี่
โอ้ สบายได้ครับเมื่อกี้นี่ สบาย
นี่เราเนี่ยกันพอแล้วมันเป็นสิล่ะกันแล้วมันบ่ขึ้นได้บัด
เอามึงดูเพียงเด็ก เมื่อกี้นี่
มันบ่ทันแล้ว
ขึ้นซ่าๆเลยเมื่อกี้นี่
เอาตาย น้ำก็ตายไป
ถือดอก ลองอยู่ก็ได้ โอ้ยฝุ่น ยับขึ้นขึ้นมาก่อน โอ้ตัวนี้ไง ปลาบึกตัวนี้ ปลาบึกครับ เมื่อกี้มันไปกับสวายเนาะปลาบึกตัวเมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่ครับนี่ขึ้นซื้อนี่เลย ไปน้ำกัน ไปฝุ่นแล้ว หายไปเลย <laughs> มารอบเดียวหายไปเลย โอ้ หายสม โอ้นั่นดินั่นดิเห็น ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย ว่าถือหรอครับ ว่าถือว่าถือ ยิ่งบาดมันเอ๋นั่นพอดี ต้องถ่ายจังหวะมันเนาะ เมื่อกี้มันลงจงพอยิ่งเนาะ ตอนมันขึ้นยิ่งมาท่าน
ไม่เห็นอยู่นี่ งงงงว่า
ขึ้นดีมั้งพอ
ขึ้นบางหัน ก็จะไม่กินน้ำ
ตัวใหญ่ปานใดครับ
กับว่าไงดอก ตัวรุ่นเดียวกัน
ขึ้นไปฟู่น้ำได้บ่
โอ้ย วัน
ปั่นกันเลย โอ้ ขอใกล้ๆดิแม่มันพอได้ยิ่งถือเลยนี่ไกลเลยยิ่งกูถือเว้ย
จุดจังสี่เนาะ
ฟันกันยุ่งจ้ะใกล้ๆดิ
ใกล้ๆ เว้ย ยิ่งตักนี่มันไปใส่หลอด
แนวลอยองลงอยู่ซื่อนี่สิพอได้ตักได้หนุดิ
เว้ย ย่างเสือตักมันก็
กันเช่นที่ตักนี่ก็บ่ทันบ่
มานี่มันก็ไปว่านอยู่ไกลเลย
เออ
จะได้ส่วนดีคืออย่างนี้
เออ
มา ส่วนปั๊บก็สิว่า บุบบับเขา ก็มือเศร้าหันก็จะตายเสื้อ
อืม ขึ้นแบบ
เริ่มงามงามหันลงมามันน้ำเลย
โอ้ครับ
บ้านนี่ตั้งสั้นนั่น
หันมากับน้ำเลยสิ
ซัก มันก็เง่า ป่ามันก็เง่ากว่าอัน โอ้ละเนาะ
ครับ
อันใหญ่ๆนี่เห็นว่าท่านเลยแล้วมัด ทำไมอันใหญ่นี่มันก็สบายเลยเรียบร้อยเลย เอ้ยบ่เบิดแล้วเขาร่างอยู่
ตักจนว่าแง่เหรอติ <laughs> ตักจนเมื่อยตักจนข้านเหรอ
เขาร่างอยู่
ผู้เพิ่นคั่วกับคั่วบ่ทัน
หิวน้ำ ยางแม่มาพอปลาเลยไปเอาหน้าตักมากัน
<laughs>
แล้วได้บานนี้
อันนั้นมันพุ่มเลยเนาะ
ใช่ครับ ปลาเบิดครับ โอ้มันอยู่ใกล้แท้ โอ้ยบ่ถือดอก <laughs> บ่ถือครับ บ่ครับใส่ยางเอาตัว